งก์ก็มีค่าใช้จ่ายครับผม
ค่ะมันจะเห็นทั้งหมดเลยอยู่ในหน้าตาอันเดียวเลยใช่ไหมคะไม่ต้องมาแยกกันดู
ใช่ครับ มันจะบอกมันจะไม่ไปแยกเป็นชิ้นๆนะครับตอนที่แบงก์ส่งมานี่มันจะแยกเป็นชิ้นอย่างที่ผมเรียนว่าแบงก์กอไม่รู้ว่าคุณเกษรไปมีแบงก์ขอหรือเปล่าของใครของมันแต่ถ้ามาที่เครดิตบูโรจะรวมว่าตัวคุณเกษรน่ะมีหนี้ที่ไหน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วมันจะโชว์1 ปีหรือกี่ปีอะคะอาจารย์
มันจะโชว์ย้อนหลังลงไปเนี่ยนะครับประมาณ 25 เดือน
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราเป็นหนี้ตั้งแต่ผ่อนบ้านมา2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ จะโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่า
ค่ะ
ในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันมีปัญหาค้างชำระหรือไม่หรือฉันปกติ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องอันนี้ก็คือต้องส่งไปที่ บูโร
แจ้งมาเลยครับในนั้นมันจะมีที่อยู่ของเครดิตบูโรนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจนะฮะให้โทรไปที่
ค่ะ
call center เรา 02 643 1250 ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสอบถามได้ใช่ไหมคะ
สอบถามได้ทุกเรื่องครับผม
ค่ะค่ะ
ว่าบัญชีนั้นบัญชีนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
call center คอยให้บริการครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ครับครับยินดีครับขอให้ตรวจ
ขอบพระ
ค่ะค่ะ
นะครับและขอให้อ่านนะครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณเกษรครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
ช่วงต้นปีครับ
เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าได้รับความรู้ใหม่คืออาจารย์บางคนได้รับเห็นว่าเราจ่ายตามปกติคงไม่มีอะไรหรอกแต่เพิ่งจะได้รับความรู้ใหม่จากอาจารย์ว่าได้รับแล้วก็ต้องตรวจดูด้วยว่าเขาเขียนปกติหรือเปล่า
มันมี 12 บรรทัด
เพราะว่าบางที
มันจะมี 12 บรรทัดเราก็จะได้ดูว่า12
ครับ
บรรทัดเนี่ยหนี้ตรงหรือเปล่า
อืมครับ
แล้วก็ค้างชำระหรือเปล่า
ฮะ
นะมีปัญหาหรือเปล่าถ้ามีปัญหาให้เอาใบนั้นนะครับ
อืม
ล้อมก็เขียนเรื่องลงไปในนั้นส่งมาที่เครดิตบูโรเราพร้อมหลักฐานประกอบสมมุติเราไปจ่ายค่างวด
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะรถ
ครับ
แล้วแต่ทำไม ไปเขียนบอกว่าเราล่าช้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาส่งมา
เราก็ต้องทักท้วงนะครับเดี๋ยวประวัติเสียนะฮะนี่ก็ชัดเจนนะครับสำหรับครับ
ครับ ใช่ครับ หรือบางคนเนี่ย มันมีข้อผิดพลาดคืออยู่ดีๆมันมีประวัติคนอื่นมาปนในประวัติเรา
โอ้มีแบบนี้ด้วย
มีส่งเขาเรียกข้อมูลมันผิดเพราะฉะนั้นส่งมาแก้ครับผม
ครับ อ๋อครับ ครับ มีมาอีกสายแล้วครับอาจารย์ครับจบจากเรื่องของคุณเกษรมาแล้วครับคุณสุรชัยครับคุณสุรชัยมีปัญหาสอบถามคุณสุรพลเชิญเลยครับ
เชิญครับ คุณสุรชัย
ครับผมคือผมเนี่ยไปขอกู้คอนโดนะครับ
ครับ
คอนโด
แล้วก็ครับ ปรากฏว่าธนาคารก็ปฏิเสธนะครับว่าผมเนี่ยเคยมีประวัติค้างที่เครดิตบูโรนะครับคราวนี้เนี่ยผมเองว่าผมก็มองว่าผมเนี่ยปิดไปประมาณปีกว่าแล้ว
อ่าฮะ
นะครับทำไมแบงก์ยังไม่ให้กู้อีกเหรอครับ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้ก่อนคุณสุรชัยเคยมีบัญชีกับธนาคารอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วบัญชีที่ธนาคารอื่นนั้นคุณสุรชัยเคยค้างชำระใช่ไหม
ใช่ครับ
ค้างแล้วก็ไปจ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่คุณสุรชัยบอกว่าปิดบัญชีไปปีกว่าก็คือว่าเมื่อปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปค้างแล้วก็ไปเคลียร์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับปิดไปแล้วครับ
ถามนิดเดียวครับค้างนานไหมครับ1 เดือน2 เดือน3 เดือน
ค้างประมาณ1 ปีครับ
ไม่ค้าง1 ปีเลยเหรอ
ครับ
ค้าง12 เดือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วผมก็ไปปิดแล้ว
แล้ว โอเคแล้วก็ไปปิดแล้วแต่ว่าพอพ้นมา1 ปีเนี่ยไปติดต่อขอกู้คอนโดกับอีกแบงก์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธนาคารเขาปฏิเสธแล้วเขาให้เหตุผลว่า ไป เคยมีประวัติค้างชำระใช่ไหม
ใช่ครับเคยมีประวัติค้าง
โอเค
ที่แบงก์อื่นอยู่ครับ
ธนาคารที่ ปฏิเสธเนี่ยเขาออกเป็นหนังสือให้ไหมครับ
ออกเป็นหนังสือให้ครับ
โอเค เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับคุณสุรชัย
ครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจนะครับ ธนาคารไหนจะปฏิเสธสินเชื่อเราเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
แต่เขาต้องออกเป็นหนังสือแล้วบอกเหตุผลชัดเจนอย่างกรณีนี้
ครับ
บอกเหตุผลว่าที่ไม่ให้เพราะ
อืม
คุณสุรชัยเป็นคนเคยค้างในอดีต นะครับต่อมาคุณสุรชัยชำระปัจจุบันบัญชีนี้เป็นปกติ
ครับ
นะครับ
ครับ
เหตุผลเขาอาจจะ พิจารณาต่อนะครับว่าที่ไม่ให้เนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องรายได้นะครับเรื่องอื่นด้วยนะครับประกอบกันแต่หลักๆคืออย่างนี้ครับคุณสุรชัยนึกภาพนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อนคุณสุรชัยมายืมเงินคุณสุรชัยเนี่ยแล้วก็ค้างชำระเดือนที่1ไม่จ่ายเดือนที่2ไม่จ่ายเดือนที่3ไม่จ่ายค้างมาทั้งหมด12 เดือน คุณสุรชัย รู้สึกว่า ไม่ชอบถูกไหม
ครับ
แล้วไปตามหนี้ไหมถ้าเป็นคุณสุรชัยจะไปตามไหมก็ต้องโทรตามโทรทวงใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อมาเพื่อนคนนั้นก็เอาเงินมาชำระหนี้คุณสุรชัยปุ๊บนะแล้วก็ทิ้งไปอีก1 ปี นะครับไม่มาเจอกันเลยพอขึ้นปีที่3ก็มาขอกู้คุณสุรชัยคิดว่า
ครับ
ในแง่คุณสุรชัยเนี่ย จะให้กู้เลยทันทีไหม
อืมครับ
อืมแล้วอย่างผมกลับตัวใหม่อย่างเงี้ยครับมันมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับที่ผมจะสามารถกู้ซื้อคอนโดได้ครับ
โอเค คุณสุรชัยต้องไปคุยกับแบงค์ใหม่นะครับ
ครับ
ว่า เงื่อนไขอื่นเช่น ผมเอาเงินไปฝากไว้ นะครับ
ครับ
ผมไม่มีหนี้เพิ่ม
ครับ
ผมมาเดินบัญชีเงินฝากกับเขานะครับ
ครับ
ให้เขาดูว่า เราบัญชีอื่นเราไม่มีปัญหา
ครับ
อธิบายว่าที่ไปค้างเขาปีหนึ่งเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า 3-4 เรื่องนี้ประกอบกับรายได้ของคุณสุรชัยนะครับคุณสุรชัยครับคุณสุรชัยมีรายได้ประมาณเดือนเท่าไหร่ครับ
ครับ เดือนละ30,000ครับ
เดือนละ 30,000 มีหนี้อื่นที่จะต้องจ่ายไหมครับ
ครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเคลียร์หมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นคุณสุรชัยมีหนี้มีเงินเดือนประมาณ 30,000ใช้
ครับ
ครับ
จ่ายเองสมมุติประมาณเดือนละ10,000เพราะเงินตัวเองจะเหลือประมาณ
ครับ
อืม
20,000นะครับ
ครับ
เหลือเท่าไหร่ก็ไปคุยกับเขาว่าผมมีเงินเหลือเท่านี้นะ
อืม
ครับ
ครับหนี้อื่นไม่มีเอาเงินไปฝากไว้ที่แบงค์นั้นนะครับ
อืม
ครับ
เป็น
หรืออาจจะ
แบงค์ที่เราจะไปขอกู้ใช่ไหมครับ
จำนวนหนึ่ง แบงค์ที่เราจะไปขอกู้อ่ะ
อืม
ครับครับ
เอาเงินไปฝากแล้วก็ คุยกับเขานะครับแต่ต้องอธิบายนะครับว่า
ครับ
12 เดือนที่ไปค้างตอนนั้นน่ะไปทะเลาะกันยังไงจึงไม่ค้างจึงไปค้าง
อืม ครับ
นะครับเพราะดูจากลักษณะเนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรแ
อืมครับ
ครับ
ต่อาจจะพูดกันไม่เข้าใจนะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็อาจจะโมโหหรืออะไรก็ตามนะครับไม่แน่ใจเพราะ
อ๋อครับ
ครับ
ฉะนั้น วิธีเดียวครับเอารายได้ไปโชว์ นะครับ
ครับ
เอานิสัยที่ผ่านมาเราไปโชว์
อืม
และเอาเหตุผลที่เราบอกว่าทำไมเราจึงไม่ได้ทำไมเราจึง
ครับ
ค้างตอนนั้นไปบอกและอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ควรจะได้ตรวจเครดิตบูโรตัวเองก่อน
อืม
เอาไปอธิบายเขา
ครับ
ครับ
อย่าให้เขาต้องมาเห็นก่อนแล้วมาถามเรา
ครับ
การที่เราเปิดเผยตัวเราเองว่าเราเป็นคนเคยค้าง
อืม
ไม่ใช่ติดเครดิตบูโรนะฮะเราเคยค้างต่อมาชำระแล้ว
ครับ
อืม
ปัจจุบันปีหนึ่งแล้วเป็นปกติ
ครับ
เราอธิบายได้ว่าทำไมและมี
ครับ
ครับ
รายได้อย่างไรถ้าอย่างนี้แต่ถ้าคุณสุรชัยมีรายได้30,000แต่
อืม ครับ
ครับ
มีหนี้ก้อนอื่นนะฮะ
อืม
ที่ต้องจ่ายหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้รถเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
20,000 บาทเหลือกินใช้10,000 เดียวอย่างนี้คุณสุรชัยเหนื่อย
เหนื่อยครับ
ครับ
นะครับ
เอ๊ะฮะ
ครับ
อาจารย์ครับถามแทนคุณสุรชัยว่าเอ๊ะถ้าเราเสนอเขาบอกว่าอ่ะตัดจากเงินเดือนไปเลยค่าผ่อนเท่าไหร่นี่จะเป็นประโยชน์กับการพิจารณาสินเชื่อไหม
ยิ่งดีครับยิ่งดีเพราะว่า
เราเสนอเข้าไปอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้าบริษัทหักเงินเดือนนำส่งใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเขาจะไปดูแล้วว่าบริษัทนี้มีความมั่นคงไหม
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
แล้วการหักเงินเดือนนำส่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราได้สินเชื่อง่ายขึ้น
อืม
นะครับเพราะรายได้มาปุ๊บมันไม่ต้องเข้าบัญชีเราอ่ะมันหักปุ๊บมันไปเลย
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ควรจะติดต่อหลายธนาคารนะครับ
ครับ
มาในเวลานี้สินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีบ้านที่เราเป็นหลังแรกหรือคอนโดเป็นบ้านหลังแรกของเราเนี่ยคุณสุ
ครับ
ครับ
ชัยทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ทำงานมา7 ปีแล้วครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็มีความมั่นคงระดับหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ครับไม่ต้องกลัวครับไม่ได้เป็นอะไรที่ซีเรียสอาจจะเป็นว่าธนาคารแห่งนั้นเนี่ยได้ข้อมูลยังไม่ครบไม่ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่เราเนี่ยอธิบายให้มากนิดนึงก็จะช่วยได้ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
กรณีนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าหนักใจเพราะยังมี
ครับ
ครับผม
รายได้ครับ
ครับ
ครับผม
ชัดเจนแล้วนะครับคุณสุรชัยครับครับ
โอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอให้กู้ผ่านไวๆนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับคุณสุรชัยนะครับก็เรื่องของอยากจะกู้จ่ายไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ สินเชื่อที่กำลังฮิตกันเวลานี้เนี่ยสินเชื่อบ้าน
ฮะ ครับ สินเชื่อบ้านครับ
ก็มีคำเตือนมานะครับว่าคนที่จะไปขอกู้บ้านเนี่ย 0% เนี่ย
ครับ
ขอให้ดูให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
ข้อแนะนำก็คืออย่างนี้ครับอย่าดูดอกเบี้ยแค่
ครับ
0% ช่วงแรก
อย่าดูแค่ 0%ต้องดูจากอะไรบ้างครับอ๋อต้องดูนานๆครับ
ให้ดู 5 ปี 2ให้ดูค่าธรรมเนียมว่าถ้าเราชำระก่อนกำหนดมีเบี้ยปรับไหม
อืม
นะครับอันที่3เนี่ยค่าธรรมเนียมเงินกู้สูงไหม
ครับ
อันที่4ก็คือว่าประกันภัยของเราที่จะต้องประกันภัยเรื่องไฟเรื่องบ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
แพงไหม
ครับ
ต้องดูครบทั้งหมด
ต้องดูหลายๆอย่างรวมกันเลย
ใช่ไม่ใช่ไปดูแค่ว่า6เดือน 0% 9 เดือน 0% 12 เดือน 0%
รวมถึง ยังมีประกันชีวิตอะไรที่เขาจะอาจจะบังคับทำอีกนะ
คือบังคับไม่ได้
ครับ <chuckles>
ตอนนี้แบงก์ชาติเขาระบุเลยครับว่าบังคับไม่ได้
ครับ โอ้บางคนอาจจะกลัว
แต่ให้เลือก
ให้เลือกนะเป็นทางเลือกครับ
ให้เลือก ให้เลือกให้เลือกต้องให้เลือกนะครับบังคับไม่ได้
อืม
ครับ
เพราะหลายๆคนตอนนี้ก็อาจจะบางทีเนี่ยคือไม่ค่อยมีความรู้ไม่ได้ศึกษาเขาให้ทำอะไรก็ทำหมดกลัวไม่ผ่านกลัวกู้ไม่ผ่าน
กะว่าดู 0% กลัวกู้ไม่ผ่าน
ครับ
ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ย ต่อให้ไม่มีซื้อสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่มีปัญหาแต่อัคคีภัยต้องซื้อ
ต้องซื้อแน่ๆฮะ
เพียงแต่ว่าต้องคุยกันเรื่องเบี้ยให้ถูกว่ามันแพงมันถูกไปไหมเพราะว่าอาจจะไม่ได้กำไรจุดนี้ก็ไปเอากำไรจุดนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังครับ
ครับ อืม อืม
ดูให้คือเขาเรียกดูทั้งแพ็กเกจ
ครับ
นะครับดูทั้งข้อเสนอไม่ใช่ไปดูแค่จุดเดียวนะครับ
ครับเพราะว่าเวลาที่เราตัดสินใจไปแล้วตอนนี้จะไปแก้ไขนี่คือมันเวลากู้ผ่านไปแล้วมันยากแล้ว
มัน ไม่เคยมีกับข้าวไม่มีอาหารที่เป็นฟรีอ่ะ
ฮะ ครับ
ไม่มีกับข้าวกลางวันที่มันฟรีอ่ะไม่มี free lunch
อืม
นะครับโลกนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้ละเอียดนะครับอย่างที่อาจารย์สุรพลแนะนำครับอาจารย์สุรพลครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารับสายกันต่อครับสำหรับคนที่จะสอบถามนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ02ครับ338
ครับ ได้ครับ
3837 9นะครับ02 338 38ถึง37 9ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ